วันนี้มาอยู่ที่โรงพยาบาลสัตว์จามจุรีโฮมค่ะ ที่ทำงานของหมอเอง วันนี้จะรับบทเป็นสองหน้าที่เลย ก็คือเป็นเจ้าของพายายไหมมาตรวจ แล้วก็เป็นหมอก็คือตรวจหมาตัวเองด้วย วันนี้ยายไหมอายุครบสิบปีแล้วค่ะ ก็เลยต้องเช็คสักหน่อยนึงว่าเครื่องในอ่ะยังแข็งแรงอยู่ไหม โอเคค่ะ เปลี่ยนชุดแล้ว เดี๋ยวจะมารับบทบาทที่สองคือเป็นคุณหมอมาตรวจสุขภาพน้องยายไหมกันค่ะ วันนี้สุขภาพที่น้องยายไหมจะต้องตรวจเนี่ยก็จะมีตรวจเลือด ตรวจเม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาวเกล็ดเลือด ดูค่าตับค่าไต แล้วก็เช็คค่าไตในระยะเริ่มต้นค่ะ อีกอย่างหนึ่งก็คือเอ็กซเรย์ เอ็กซเรย์ช่องอกเพื่อดูเรื่องปอดและหัวใจ โดยเฉพาะยายไหมเนี่ยเป็นน้องหมาที่เริ่มอายุเยอะแล้ว เรื่องหัวใจสำคัญมากที่ควรจะต้องเช็คนะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือเอ็กซเรย์ดูสะโพกนั่นเองค่ะว่ามีภาวะข้อสะโพกเสื่อมหรือเปล่า แล้วก็อัลตราซาวด์ดูช่องท้องดูเครื่องในอวัยวะภายในทั้งหมดค่ะ ตามไปดูกันเลยค่ะ ว่ายายไหมจะดื้อกับหมอไหมนะ ไป ขอมือค่ะ โอ้โหตื่นเต้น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  ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไรนะ เล่นเลย เก่งไหมเก่งไหมคนนี้คนเก่ง แต่คนนี้คนเก่งนะหนูจะเก่งที่สุดเลยเดี๋ยวแป๊บนึง ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปตัด เก็บท้อง สุดท้ายนะ สุดท้ายค่ะ โอ้เก่งที่สุดไม่เก่งที่สุดไม่เก่งที่สุดเลย อันนี้สะโพกก็เป็นไง โอเค เก่งที่สุดเลยค่ะ เจาะเลือดเสร็จแล้ว แล้วก็เอ็กซเรย์เสร็จแล้ว เดี๋ยวจะมาทำการตรวจร่างกายอีกอย่างหนึ่งของยายไหมก็คืออัลตราซาวด์ดูช่องท้องกันค่ะ มาเฉยๆนะ โอเค เก่งยายไหมเก่งจังเลยยายไหมเก่งจังเลย โอเค ไม่ดื้อเลยเห็นไหม เก่งที่สุด เก่งเก่ง หลังจากยายไหมเขาตรวจเลือดแล้ว เอ็กซเรย์ช่องอกแล้ว แล้วก็อัลตราซาวด์แล้วค่ะ เราจะมาสรุปผลกันเนาะ ผลเลือดของยายไหมอะค่ะ ทุกอย่างปกติหมดเลย เย้ ค่าเม็ดเลือดแดง เม็ดเลือดขาวเกล็ดเลือดปกติ ค่าตับ ค่าไตอยู่ในเกณฑ์ปกติค่ะ แต่ที่สำคัญอย่างที่เน้นบอกก็คือค่าไตเนี่ย ถ้าตรวจเป็นค่าไตธรรมดาหรือที่เรียกว่าครีเอตินีนเนี่ยค่ะ บางทีมันอาจจะไม่เจอ ถ้ากรณีเป็นโรคไตเสื่อมในระยะเริ่มแรก หมอเลยตรวจตัวค่า เอส ดี เอ็ม เอ ด้วย ถ้าสมมติว่าเจ้าของคนไหนกังวล น้องหมาอายุเริ่มเยอะ มีโรคประจำตัวอยากตรวจสุขภาพแบบละเอียด ขอคุณหมอตรวจค่า เอส ดี เอ็ม เอ ร่วมด้วยก็ได้ค่ะ มันเป็นค่าใหม่ที่จะสามารถ detect โรคไตได้เร็วกว่าครีเอตินีน ก็คือถ้าไตเสื่อมเนี่ยเกินกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่าเนี้ยจะโชว์แล้ว ซึ่งของยายไหมก็คือปกติค่ะ แสดงว่ายายไหมยังไม่เสี่ยงเป็นโรคไตนั่นเอง โรคไตยังไม่มาเนาะ เป็นพยาธิเม็ดเลือดรอบที่ห้าในชีวิตค่ะ
Oh no!
นี่ ผลจากชุดตรวจของยายไหมก็คือเป็นพยาธิเม็ดเลือด เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวต้องกินยารักษาพยาธิเม็ดเลือดค่ะ เดือนหนึ่งเหมือนเดิมค่ะ อย่างที่หมอเคยเล่าให้ฟังกันว่ายังไงมันก็ต้องเป็นอะเนาะ ถ้าเราเลี้ยงหมาแล้วได้ออกไปข้างนอกบ้าง อาจจะมีโอกาสเจอเห็บได้เล็กน้อย อย่างยายไหมเนี่ยเลี้ยงอยู่ในบ้านตลอด พาออกไปเที่ยวบ้างบางทีป้องกันเห็บหมัดประจำ มันก็มีโอกาสที่เห็บจะกัดตอนไหนก็ไม่รู้ได้ แล้วก็ก็เป็นพยาธิเม็ดเลือด แต่ว่าอย่างยายไหมที่ตรวจเจอเนี่ย เราตรวจเจอจากชุดตรวจเนี่ยค่ะ แต่ว่าค่าเลือดเขาปกติดี ก็แสดงว่าเขาอาจจะเป็นแฝง ก็คือมันเป็นแฝงๆอยู่แหละ แต่ยังไม่แสดงอาการที่จะทำให้มีค่าตับค่าไตขึ้น มีอาการผิดปกติหรือเลือดจาง แต่ว่าอันนี้คือภูมิคุ้มกันมันเริ่มขึ้นแล้วว่ามันเริ่มการติดเชื้อ เพราะฉะนั้นก็ต้องกินยารักษาไปเลยดีกว่าที่จะรอให้อาการของโรคเพิ่มขึ้น แต่ข่าวร้ายค่ะ ก็คือยายไหมเนี่ยตรวจเจอว่ามีภาวะหัวใจโตจากการเอ็กซเรย์นะคะ แล้วก็เรื่องหัวใจโตค่ะ เดี๋ยวยายไหมจะต้องไปทำการเอ็กโคคืออัลตราซาวด์หัวใจเพื่อเช็คอีกทีหนึ่ง พายายไหมมาตรวจหัวใจ หรือการทำเอ็กโคอัลตราซาวด์หัวใจนั่นเองค่ะ วิธีการทำก็จะให้น้องหมาน้องแมวนอนตะแคงแบบนี้ แล้วคุณหมอก็จะใช้เครื่องส่องเข้าไปดู เพื่อเช็คดูว่าภายในหัวใจนั้นเป็นยังไงบ้าง การทำเอ็กโคจะสามารถบอกได้ว่าโครงสร้างในหัวใจน้องหมาน้องแมวเรา มีลักษณะเป็นยังไง มีความผิดปกติอะไรไหม เช่น มีภาวะผนังหัวใจที่มันหนาหรือบางลงหรือเปล่า การบีบตัวของหัวใจเป็นยังไง มีภาวะลิ้นหัวใจรั่วไหม และมีพวกปรสิตเช่นพยาธิหนอนหัวใจอยู่ข้างในหรือเปล่า อันนี้ก็ดูจากการเอ็กโคได้เหมือนกันค่ะ ที่สำคัญมากเลยก็คือ ในน้องหมาแก่น้องแมวแก่โดยเฉพาะที่เป็นพันธุ์เล็กเนี่ย ก็จะต้องระวังเรื่องภาวะลิ้นหัวใจรั่วที่มักจะเจอได้แบบไม่แสดงอาการค่ะ ดังนั้นมาตรวจเป็นประจำ ถ้ามีความเสี่ยง เจอก่อนก่อนที่อาการจะเกิด ก็จะทำให้เริ่มรักษาได้ไว น้องก็จะได้มีชีวิตยืนยาวอยู่กับเราได้มากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนผลการตรวจหัวใจของยายไหมวันนี้ปกติดีทุกอย่างเลยค่ะ ป้าจะสิบเอ็ดขวบแล้ว แต่ร่างกายยังโอเคอยู่ ตอนนี้มีแค่ปัญหาเรื่องพยาธิเม็ดเลือดอย่างเดียว ก็ต้องมาป้อนยากันอย่างต่ำให้ครบ ยี่สิบแปด วัน เพื่อที่ยายไหมจะได้หายจากเรื่องพยาธิเม็ดเลือดนั่นเองค่ะ ไหมมายายไหมมาเร็ว อ่าเก่ง คนดีคนเก่ง กินยานะคะ ยายไหมกินยานะคะ ยายไหมกินยานะคนเก่ง ฮึบ เก่งเก่งไหมเก่งดีเก่งลูกมา นะไหมกินยาไหมกินยา ไหมกินยานะคนดีคนเก่ง โอเค มาเร็วใครกินขนมกินขนมไหมคะกินขนมไหมคะกินขนมไหมคะสวัสดีค่ะ เร็วสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ยายไหมสวัสดีค่ะก่อนกินขนมไหมคะสวัสดีค่ะทุจ้า สวัสดีค่ะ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  สวัสดีค่ะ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  โอ้เก่งไป